น้องค่ะ แต่ท่านผู้ชมขากำลังทรัพย์ก็สำคัญมากๆเลย
อ้าวมัน
กว่าจะได้ ยี่สิบ บาท สิบ บาทด้านหน้าเวทีบ่ได้เป็นเรื่องง่ายเด้ เธอสิจ้างหมอลำได้พร้อมโหวตเอาคณะใดแน่ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและชุมชนต่างๆ จังสันลูกๆในครอบครัวเสียงนะ <laughs> จังสันลูกๆในครอบครัวเสียงอีสาน ต้องแสดงอย่างเต็มที่เด้อยาวีต้องแสดงอย่างเต็มที่มื้อนี้ขอความพิเศษแน่ ขอความพิเศษคือขอให้ไทยศรีสะเกษ
จ้าเมื่อนี้ต้องให้ไทยศรีสะเกษ
ไทยศรีสะเกษไทยศรีสะเกษ
หมอลำเสียงอีสานกับซ้ำเคืองหนึ่งเคืองวงกับพี่น้องมีแต่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษค่ะพี่น้องมาตรทางนั่นเลยค่ะรายงานตัวก่อนอีหลาเจ้ากับลูก
ค่ะไม้พงอุดมพรบุรีมากับลูกสาวน้องมีตังค่ะ ลูกหลานชาวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ค่ะน้องน้ำตาลวราพรค่ะ ลูกหลานชาวบ้านหนองคกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
น้ำอ้อยเสียงอีสานสวัสดีค่ะ
เขาจีเสียงอีสานสวัสดีค่ะ
นกน้อยเสียงอีสานสวัสดีค่ะ
อ้าวกสิไล่น้ำโมอยู่ติ
ไอ้ไล่นั่นแน่ บ่ไล่ บ่ไล่งานซื้ออย่างเดียวเด้
โอ้
มันหาสิไล่ไปเบิดดอกหนาวป่านนี้มันแตก
เอาผมมาฟังทั้งพี่น้ำแนกันแล้วกันค่ะพี่น้องคะนะคะ เริ่มต้นนะคะ จากผู้เบากันแล้วกันค่ะ น้องไดมอนด์ฤทธิไกรท่ายาดพอไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ
บอลลิไกสวัสดีครับ
เอาสั่นจุดปุ่นสำนีเดีย
ซ้ำนี่ล่ะ
เออเออมันหนาวเนาะล่ะเนาะ
ครับมันหนาว
อ่ะต่อมาค่ะ น้องจอเล็กเสียงอีสานค่ะ
สวัสดีเสียงอีสานสวัสดีครับ
ผู้ต่อมาค่ะ น้องแพรวาเสียงอีสานค่ะ
อีหลาแพรว่าเสียงอีสานลูกไผ่แม่ยาทั้งสีเกตจักสามสีเฮือนเลยนะคะ
เอามาสิเอาหลายเฮือนแต่ล่ะ
ตอนเช้าก็ไปกินเขาวน้ำแม่ยาเฮือนหนึ่งตอนเที่ยงกับเฮือนหนึ่งตอนแรกกับเฮือนหนึ่ง
เอออุ๊ยคิดดีว่ะ คิดดีคิดดีคิดดีเนาะ
เอาผู้เดียวกับปวดหัวสิตายเยอะจะเบาไร
ผู้ต่อมาค่ะ น้องเอมิรันตีค่ะ
เอมิลันตีสวัสดีค่ะ
อ่าผู้ต่อมากับพี่สุพิตาสวัสดีค่ะ
ค่ะ แป้งเสียงอีสานลูกหลานชาวอำเภอยางซุ้มน้อยค่ะ
บาดมีแต่สีสะเกตอยู่ทางหลังกับสีสะเกตหลายค่ะ พี่น้องบ่ได้ออกมาเนาะเอาย่อๆซ้ำนี่สะกอนอีกจักหน่อยสีสลับสับเปลี่ยนออกมารายงานตัวกับพี่กับน้องมอบความสุขให้กับพี่กับน้อง แต่ว่าช่วงนี้มอบเป็นหน้าที่ของน้องไดมอนด์น้องจอเล็กน้องแพรวาน้องเอมิราตีมอบความสุขให้กับพี่กับน้องม่วนกันต่อค่ะ